น่ารักจังค่ะกินข้าวยังกินแล้วจ้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยืนคือต้องการให้ไปยืนคนเดียว มันขี้อยู่ในกางเกง อย่าทำไรเขาลูกดูไรเขาคันติ้งคิงน่ารักนะคะขอบคุณค่ะ จะออกไปไหนจะไปเปลี่ยนยางฟันจ้า ไปเปลี่ยนยางฟัน ไปเปลี่ยนยางฟันค่ะ วาสนาบักใด เด้เนาะบ่มี อึดอัดไหมไม่ค่ะทานข้าวยังครับกินพึ่งแล้วจ้าทำลายนั่งเล่นจ้าเหงาเหงา นั่งเล่นเหงาเหงาบ่มีวาสนาบักใดดอก อันนี้เป็นรอยเสื้อนะไม่ใช่หัวนมด้วยนี่หัวนมอีหยังสตีเป็นหัน ดีครับดีจ้าฝากทุกคนกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะมีน้องเหรอบอพุ่งพุ่ง ชิโพ กินเขาห้องกะอิ่มอยู่แถวใดครับอยู่อำนาจเจริญจ้า บ่ได้มีน้องข้อยกินอิ่ม หายใจบ่ทัน ติดตามแล้วเด้อครับขอบคุณค่ะบ่ได้มีน้องดอกข้อยกินข้าวเฮาก็แล้วหั้นข้อยก็มาไลฟ์ อุ๊ยสวัสดีค่ะ200คนดู เขาบ่ได้มีน้องข้อยกินข้าวเฮาแต่แล้วกินข้าวแล้วก็เมี้ยนแล้วก็มาไลฟ์เลย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ต่างหากอยู่เด้ไปแอบส่องมาน่ะ ของแท้บ่คือใหญ่แท้อยากรู้ก็มาจับเบิ่ง เหงาๆอยากโดนต่อย อัดแทนเด้ทุเรียน ลูกผู้นี้ใหญ่เด้ เหงาเหงาเหงา ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ข้อยนั่งซื่อๆบ่เป็น สิไปเปลี่ยนยางฟันเอาสีน้ำเงินแม่นบ่อึดอัดบ่บ่จ้าปกติดี ขอบคุณค่ะ เอายางฟันสีน้ำเงินใช่ไหมเวลาไปสัมภาษณ์งาน เวลาไปสัมภาษณ์งานเอายางฟันสีน้ำเงินบ่ว่ายางฟันในห้องน้ำจั่งสิน่าเชื่อถือ จับได้อีหลีบ่จับได้มาแหม จับเฉยๆ บ่ได้ดอกแบบนี้ต้องบีบ บีบได้แต่ว่าอย่าหยิก สาวอำนาจเขาว่าคุยเยอะใช่ป่าวไม่ใช่ค่ะ พี่ยังไม่เจอหนูนั่นติไปว่าคุยเยอะแสดงว่าพี่ยังไม่เจอหนู พี่ไปเจอใครมาที่ว่าคุยเยอะนั่น น่าฮักมีแฟนแล้วไปยังบ่มีจ้า โสดไม่ซิงแต่จริงใจ ไม่มีแฟนจ้าโสด